สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 29 พฤศจิก29 กรกฎาคมนะครับก็มั่วไว้ก่อนเนาะ งวดที่แล้วนะครับวัน พุธเนาะออก 3087 นะครับ 078 30 นี่ 3 ตัวแตกไป งวดนี้นะครับว่ากันใหม่วันศุกร์นะเด่น 50 ครับ หลัก 10เนาะ27 นะครับ จัดแบบนี้เนาะแอดแทนเขาดึงมา 27 นะครับมากับ 1 6 2 มา 27 นะครับ 2 1 2 6แล้วก็ไป 7 1 7 6 นะครับ หลักร้อย 5 ครับงวดนี้ได้ 5 นะครับ 5 2 7 นะครับ 5 2 1 5 2 6แล้วก็มา 5 7 1 5 7 6 นะครับ เน้นนะครับ งวดนี้เน้นไปที่นะครับ 2 นะครับชุด 2 เน้นไปที่ 527 นะครับ 521 แล้วก็ 526 ครับ ล่างนะ ล่างใส่ 0 นะครับชุดเดียวเป็น 05 นะครับผม 05 0527 นะครับ 0521 0526 อันนี้คือชุดเน้นเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 29 นะครับ 29 กรกฎาคมก็ขอให้โชคดีครับ